สร้างรายได้จากเนื้อหาหลายรูปแบบนะครับ สร้างรายได้จากเนื้อหาหลายรูปแบบ การสร้างรายได้จากเนื้อหาบน Facebook จะให้รางวัลตอบแทนแก่ครีเอเตอร์สำหรับการสร้างวิดีโอ คลิปรีล รูปภาพ สตอรี่ และโพสต์แบบข้อความสาธารณะที่มีคุณภาพและมีประสิทธิภาพดี แทนที่จะจ่ายเงินให้กับครีเอเตอร์ตามประสิทธิภาพของโฆษณาที่อยู่ในเนื้อหาของครีเอเตอร์ คุณจะถูกจำกัดความสามารถในการสร้างรายได้และเผยแพร่โฆษณาหากบัญชี Instagram หรือ Facebook ของคุณอยู่ในศูนย์บัญชีที่มีการสมัครโปรแกรมสมาชิก เพื่อใช้งานผลิตภัณฑ์ในเครือ Meta โดยไม่มีโฆษณานะครับ การรับชำระเงิน เพื่อให้มีสิทธิ์รับเงิน คุณต้องเริ่มต้นการใช้งานโปรแกรมการสร้างรายได้จากเนื้อหา และเพจหรือโปรไฟล์ในโหมดมืออาชีพของคุณ ต้องเป็นไปตามนโยบายการสร้างรายได้ของพาร์ทเนอร์ และนโยบายการสร้างรายได้จากเนื้อหา จำนวนเงินที่คุณอาจได้รับผ่านการสร้างรายได้จากเนื้อหาขึ้นอยู่กับการมีส่วนร่วมที่เนื้อหาสาธารณะที่มีสิทธิ์สร้างรายได้ของคุณได้รับบน Facebook โดยเป็นไปตามดุลพินิจของ Meta เพียงผู้เดียว และการมีสิทธิ์สร้างรายได้และจำนวนเงินที่คุณได้รับนั้นขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย ทั้งนี้จำนวนเงินที่คุณได้รับอาจเปลี่ยนแปลงเมื่อเวลาผ่านไป เนื้อหาที่มีสิทธิ์สร้างรายได้ประกอบด้วย วิดีโอ คลิปรีล รูปภาพ สตอรี่ และโพสต์ข้อความแบบสาธารณะที่เป็นไปตามนโยบายของ Meta นะครับ หมายเหตุ วิดีโอต้องมีความยาวอย่างน้อย 15 วินาที จึงจะมีสิทธิ์สร้างรายได้ หมวดหมู่เนื้อหาเพิ่มเติมที่อาจไม่มีสิทธิ์รับเงินตามประสิทธิภาพการสร้างรายได้ เนื้อหาที่มีการตัดสินการอ้างสิทธิความเป็นเจ้าของโดยยกประโยชน์ให้กับผู้ถือลิขสิทธิ์ที่เป็นบุคคลที่ 3 นะครับ อันนี้ให้ไปเรียนรู้เพิ่มเติมเอาเองนะครับ